เกิดอะไรขึ้น ลูกชายป๋ากิ๊กเกินทน ขอภรรยาเปา เปาวลีแยกห้องนอน ต้องบอกว่าล่าสุดลูกชายของป๋ากิ๊กนั้นก็เกินทน ล่าสุดได้ออกมาเผยความจริงที่ไม่มีใครรู้กลางรายการหลังขอภรรยาเปา เปาวลีแยกห้องนอน ไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับเปา เปาวลี นักร้องลูกทุ่ง เคยประกวดร้องเพลงลูกทุ่งหลายเวที ต่อมาได้รับการคัดเลือกจากสหมงคลฟิล์ม ให้แสดงภาพยนตร์เรื่องพุ่มพวง โดยรับบทนำเป็นพุ่มพวงดวงจันทร์ และทราบกันดีว่าเปา เปาวลีและเอิร์ธกานต์กิจเจริญ ได้เข้าพิธีแต่งงานกับทายาทป๋ากิ๊กเกียรติกิจเจริญ เมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน 2562 หลังคบหาดูใจกันมานานกว่า 8 ปี และรวมแต่งงานก็เป็นเวลา 12 ปี แต่ก็ยังไร้วี่แวว ไม่มีทายาท ต้องบอกเลยว่าล่าสุดลูกชายป๋ากิ๊กนั้นก็เกินทน ล่าสุดได้มาเผยความจริงที่ไม่มีใครรู้กลางรายการ หลังขอภรรยาเปา เปาวลีแยกห้องนอน โดยทั้งคู่ได้มาออกรายการเกลือวันเดอร์ ในชื่อตอนเกิดอะไรขึ้น เมื่อเอิร์ธขอเปาแยกห้องนอน และช่วงหนึ่งในรายการก็ได้เล่าถึงสาเหตุการแยกห้องกับเปา เปาวลีว่า เกลือถามว่าเอิร์ธบอกว่าเปาซกมกมาก ถึงขั้นขอแยกห้องนอนเลยหรอ เอิร์ธบอกว่าใจเย็นๆฮะ เรื่องนี้มันยาว ซกมก เอาจริงๆ เปาไม่ได้เป็นคนซกมกครับ แต่ว่าคือเราแยกห้อง เพราะว่าห้องนอนมันนอนด้วยกัน แต่แยกห้องเสื้อผ้า เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าผู้หญิงเขาต้องมีพื้นที่ แต่เขาก็ไม่เคยเก็บผ้ากองเป็นสุ่มๆไว้ อันนี้ใส่บ้างไม่ใส่บ้าง สุ่มๆกันไว้ก่อน บางทีมันมีกองเยอะไง เราก็ต้องเอาไม้เขี่ยก่อน ว่ามีงูอยู่หรือเปล่า ตอนนี้หน้าฝนด้วย ไม่รู้ว่างูเห่ามันจะเข้ามาหรือเปล่า เปาวลีบอกว่าก็เวลาเรารีบไปทำงาน บางครั้งตื่นเช้าเราต้องบินไปทำงาน อะไรอย่างเงี้ย บางครั้งเราไม่ได้เก็บ เพราะต้องเตรียมตัวหรือ fitting ชุดอะไรอย่างเงี้ย ชุดไหนที่เราเอามาลอง ยังไม่ถูกใจก็กองไว้ก่อน เดี๋ยวกลับมาค่อยเคลียร์อีกที เอิร์ธบอกว่าแต่ก็ไม่เคยเคลียร์นะ